นางฝ้ายจำฉันไม่ได้เลยหรือยังไง
จำได้
เอ้าแล้วไหนบอกว่าเธอจะพาพี่ชายมาต่อยฉันไง พี่ชายถูกรถชน
พี่ชายฉันถูกรถชนแกไปไกลๆเลยไป
สมน้ำหน้า
อยากตบฉันอีกเหรอ
หืมฉันอยากตบเธอเป็นปีแล้ว อันนี้มันตั้งยี่สิบปีผ่านมาแล้วนะ
แกไม่เห็นข้างหลังฉันเหรอ มีบอดี้การ์ดมันสามคน
แหมบริการสามคนสู้อะไรฉันได้ฉันมีห้าคน พี่ปันไปพูดได้ ก็ นางฝ้าย
ทำไม
จะมีอะไรมากไหมเนี่ย
มีมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยมันกล้องใหญ่ว่ะ
แกแกไปไกลๆเถอะไป
โอ๊ย
ฉันไม่อยากยุ่งกับแกละ
ได้จำเธอไว้ฉันจะไม่ยุ่งกับแกอีกหลายวัน
คอยดูสิ นี่มันก็ต้องปีหนึ่งแล้วที่ฉันไม่ยุ่งกับแก แกไม่ยุ่งกับฉัน
ยี่สิบปี ยี่สิบปีเว้ย นางฝ้ายแกจะตามฉันมาทำไม
นี่ก็จะไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึง
หลบไปเลยนะ
ไม่หลบอย่า
นี่กล้องมันใหญ่อะ นางฝ้าย แกจะตบฉันเหรอ
เปล่าสักหน่อย ใครจะตบแก
แหมแกอยากจะตบฉันเป็นร้อยพันปีแล้วมั้ง
หรอ เพิ่งรู้เลยยะหล่อน
หล่อนปิ้นป้อน ไอพี่ปันก็ผลักหนูล้มนะ
ถ้าแกด่าฉันว่าเกิดจอกนะ มาคบฉันเป็นเพื่อนเลย ฉันไม่ใช่เพื่อนของแกคอยดู
ฉัน
โอ๊ย เธอผลักฉันทำไมเนี่ย
ก็เรื่องของฉัน ก็เรื่องของฉันเธอไปให้ไกลหน้าบ้านฉันเดี๋ยวนี้
เอ้ย ไปไกลๆเลย
ล้มดีล้ม
แกผลักฉันทำไมเนี่ย
จำสักลาหัวเธอไว้นะ
แกหยุดนะ
เนาะ เธอออกไปจากหน้าบ้านฉัน
นี่มันหน้าบ้านฉัน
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 แล้วเธอจะเดินมาทำไมอีกกลับบ้านไปเลยไป
สะใจจังเว้ย เย่สะใจ <laughs> บริการจัดการ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จะไปหรือยัง
ฉันไปแล้วเธอกลับไปแบบนี้เลยนะ
บริการจัดการต่อ ไปเลย
แน่จริงเธออย่าเอาบริการมาเข้าสิ
อย่ายุ่งกับฉัน
ไป
บริการ
ไปเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยโอ๊ย เจ็บนะ
ก็เรื่องของเธอ
โอ๊ย
เรื่องของเธอสิ
นี่มันหน้าบ้านฉันไปไกลๆ
ออก ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไป
ไอ้เพื่อนเลว
ไปเลย คิดว่าฉันจะง้อเหรอ
ฉันไม่รู้